ได้มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวแกงส้มนี่เขาจะมีเนื้อปลาอินทรีชิ้นโตๆแบบนี้นะ ปกติเนี่ย เขาจะมีทะเลด้วยนะครับ แต่ตอนเนี้ยเครื่องหมดเนาะเพราะเรามาบ่ายสองกว่าแล้วดู อืมน่ากินอ่ะ มีกุ้งทอดกรอบด้วย อืม
เรียบร้อยขอบคุณจ้า
เขาใช้เป็น เส้นเปาะแบบนี้เนาะ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวแกงส้มครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า หน้าตาจะเป็นไง สนนราคาก็ห้าสิบหกสิบ เช้านี้เปิดกี่โมงครับเนี่ย
อ่าประมาณเก้าโมงพี่
เก้าโมงเปิดแล้ว
ค่ะเก้าโมงปิดก็ไม่เกินบ่ายสาม
ใครถ้าอยากจะกินพวกเส้นปลานี่ก็ต้องมาเช้าหน่อย นะ
ถ้าประมาณก่อนเที่ยงพี่อะไรเงี้ย
ก่อนเที่ยง น้ำทรงน้ำซุปก็ขอดกันละ ขายดีของแท้ แม่ค้าเปิดมานานแล้วใช่ไหม
เปิดอ่าปกติขายอยู่ที่ปากน้ำมายี่สิบสามสิบปีแล้วพี่แต่หนูย้ายมาตรงเนี้ยอ่าเข้าปีที่หกแล้ว
อ๋อ เมื่อก่อนนี้อยู่ปากน้ำ
ใช่ค่ะอยู่ปากน้ำ
ก็เป็นร้านเก่าแก่
ใช่เป็นร้านยายอันนั้นอ่ะ
อ๋อ
อ่า อันนี้น้ำใส
นี่เป็นน้ำใสเนาะ
อันนี้น้ำใสค่ะ
น้ำใส วันนี้เพื่อ วันนี้มาเพื่อแกงส้มอย่างเดียวนะครับ เพราะอยากรู้ว่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยรสชาติมันจะออกมาเป็นแบบไหน แต่ขายมานานแล้วก็น่าจะ
อืม ต้องลองพี่
ยังดีที่ยังมีกุ้งทอดอยู่นะ
ใช่แต่ว่ากุ้งสดปลาหมึกหมด
ครับ
แต่ปลาอินทรีมีตลอด
ปลาอินทรีนี่ต้องเป็นพื้นเลยใช่ไหม
ใช่ที่บ้านมีเรือไงพี่
อ๋อ ออกเรือเอง
ใช่ที่ได้ปลาตกมั่งอะไรมั่ง
ครับ
รอบนี้ก็เป็นปลาเบ็ดสดหน่อย
ส้มยังทำได้อยู่นะ
ยังได้อยู่
มีอยู่ เอาถุงหนึ่งเอากลับไปกิน
อ๋อนี่
เอาเป็นอะไร
ตอนเย็น
น้ำแกงส้มแบบนี้
เอาเป็นอะไรเกาเหลา
แกงส้มเกาเหลาเดี๋ยวไปกินกับข้าว
เกาเหลานะ
โอ้หอมมาก
ได้
ตอนเย็น
มันก็คือน้ำแกงส้มปกติใช่ไหม
ได้น้ำแกงส้มปกติ พริกแกงทำเอง
เพียงแค่ว่า เอามาทำเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวโอ้ยน่ากินมากเลย
ใช่แต่ว่ามันจะไม่จัดเหมือนกับข้าวนะพี่
ครับ ก็ต้องทำรสชาติให้มันอ่อนหน่อย
อืม เพราะมันซดน้ำได้ไง
ครับ
สอง อะไรไม่รู้
เป็นร้อยยี่สิบค่ะค่ะ
สอง ร้อยยี่อ่ะเดี๋ยวสแกน
หนูทำให้แป๊บนึง
มีสองอันเลยเหมือนกันไหม
อันไหนก็ได้ มันสองธนาคารไง ได้หมด
ธนาคารไหนถูกหน่อย อย่างเงี้ย
ได้หมดเมื่อก่อนกรุงไทยก็ไอ้นี่ไงเป๋าตังเป๋าตุงตอนนั้นไง
เอาตังค์แม่หมดตอนนี้
ตอนนี้ได้เงินดิจิตอลอะ
เอาตังค์อย่างดีเลยคนละครึ่ง
ขอบคุณค่ะ พี่แล้วก็อะไรนะใหญ่โฟเหรอคะ ใหญ่โฟทะเลใหญ่ใหญ่โฟเนาะใหญ่โฟปลานะ
ไปแล้วนะร้อยยี่
โอเคค่ะเดี๋ยวรอสักครู่
ได้
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวแกงส้มมันสองนะ
สองแล้วพี่อะโอเค
เออสอง
อ่ะ
เอาซิปไปเลยชามนั้นน่ะซิปไปเลยของไงก็เหมือนกันซิปไปเลย ซิปไปเดี๋ยวมันเซ็ง
ครับขอบคุณค่ะ
อย่างนี้ถือว่าเป็นต้นตำรับได้ไหม
ก็ได้แล้วก็ได้นะพี่
เพราะว่าเราทำมานานแล้วเนาะ
เพราะว่า เมื่อก่อนอ่ะขายก๋วยเตี๋ยวปลา
อ่า
แรกเริ่มแรกเจ้าแรกของปากน้ำเลย
อ๋อ
ตั้งแต่ชามสิบห้าบาทตอนนั้นน่ะ
ครับ
แล้วก็ปรับขึ้นตามเศรษฐกิจมาเรื่อยเรื่อยๆไง
อ่า
อ่า แต่แกงส้มอ่ะเพิ่งจะมาทำเมื่อสิบเอ่อสิบสิบกว่าปีที่หลัง
อ๋อ
อืม ใหญ่โฟ เขาที่เสิร์ฟใหญ่โฟหน่อย แล้วก็บะหมี่ส้มอีกหนึ่ง โชคดีว่ากุ้งทอดยังอยู่
เดี๋ยวชิมน้ำซุป โอ้ น้ำแกงส้มเขา ก็คือแกงส้มเลยแต่เขาจะทำรสชาติแบบ ให้มันอ่อนลงมานิดนึงก็จะได้ซดได้
ปูน่าใหญ่น่ะ
อืม
พัง
อืม
พังจริง
อร่อยนะ
ยังได้ตัวนี้มันเกียนเลยนะ
ดูเนื้อปลา
โอ้ยนานจัด
ผักก็ใช้เหมือนที่ใส่ในแกงส้มเลย อืม อืม เยี่ยม